สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มากับ format Premium เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาทำเป็นใน deck ของ Clan Link Joker เป็นสายของ Chaos นะครับ เดี๋ยว deck จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ตัวแรกครับผมนี่เลย Chaos ของภาค V ครับสี่ใบ ก็นี่ครับ Star Vader Chaos Breaker Close ก็คือเราก็รู้รู้ skill มันอยู่เนาะ ผมทำเพื่อแบบว่าให้คลิปมันอะรวดเร็วเข้าใจง่ายนะ ซึ่งผมอะมั่นใจอยู่แล้วว่าคนที่มาดูอะรู้อยู่แล้วครับว่า skill มันทำอะไรได้ครับต่อมาครับผมผมติดไว้สองใบ Fist Lay ก็เอามายืนเนาะตอนแบบว่า deck แห่อะไรเงี้ย ผมว่าเวลามันเจอ deck แห่มันก็ค่อนข้างดีเนาะเวลามันรับอะไรเงี้ยเพราะว่าการ์ดมันตก dam ปุ๊บเราล็อก rear guard เขาหนึ่งใบได้อะและเราเลือกนะไงประเด็น ถ้าคู่แข่งเลือกเองนะผมบอกเลยว่าตัวนี้ไม่จำเป็นเลย skill มันดีมาก โอเค ต่อมาครับผม Star Vader แห่งการตัดผ่าซิงโคเนียม ใส่ไปสี่ใบครับต่อมาครับสามใบ Star Vader แห่งดาวฝาแฝดโฟตอน นี่ก็เป็นของตัว Legion นะ ภาค Legion แต่ว่าเราไม่ Legion deck นี้ต่อมาครับโกบิลาเดียครับ ใส่ไว้สองใบอืมแล้วก็โคโลนีเมเกอร์ครับสองใบ นี่ขอวางนี่นะ แล้วก็อะไรอะโดบูเนียมอ่ะผมติดไว้ใบหนึ่งนะตัวนี้ เพราะว่ามันเลือกใช้ได้ อ่ะ skill มาครับก็จะบอกคร่าวๆแล้วกันเนาะเพื่อให้เข้าใจง่ายๆ แล้วก็คลิปจะได้รวดเร็ว จะได้ไม่เสียเวลากันมาก ก็ที่ผมใส่นะครับ ก็ประมาณนี้ก็จะเป็นแบบที่เขาแบบใส่กันค่อนข้างแบบจะพื้นฐานเลย ผมไม่ค่อยแหกเท่าไหร่นะ deck นี้เพราะว่ามันค่อนข้างจะตายตัวนะในการแบบเล่น deck เนี้ยเพราะว่า list มันก็มีประมาณเนี้ยครับ แต่ว่าที่มันจะไม่เหมือนกันก็อาจจะเป็นแบบตัวที่แบบต่างคนต่างชอบอะไรอย่างนี้ชอบไม่เหมือนกันนะครับ อย่างบางคนก็จะใส่โกบิลาเดียเนี่ยไว้สักสามอะไรอย่างนี้หรือไอโดบูเนียมเนี่ยก็จะไม่ใส่เลย แต่ส่วนตัวผมผมชอบโฟตอนสุดนะเพราะว่าคอร์สมันฟรีมาก เพราะว่ายังไงอะเราได้ล็อกเขาอยู่แน่นอนครับ ยังไงเราก็ได้ล็อกอ่าแต่จริงๆ ตอนแรกที่ผมเล่นนะ <laughs> ผมอันนี้ผมขอบอกนะ ตอนแรกผมเล่นนะผมไม่ถนัดฟีดเลเลยแบบว่า ยังไงอะคือเมื่อก่อนผมมองว่ามันแบบเป็นตัวที่แบบ skill เฮ้ย skill อะไรวะเนี่ยแบบ skill แปลกๆ แต่พอมาเล่นกับพรีเมียมเนี่ยแบบสุดยอดมาก ก็กลายเป็นตัวเก่งไปเลยก็จะมีประมาณนี้ครับอ๋อนี่ Colony Maker ก็เอาไว้ search เนาะแต่ตอนแรกอะผมใส่สี่แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ใช้อะเพราะว่ายังไงอะ มัน มันตีแรงอยู่แล้วเนาะด้วยความที่ว่าเราสามารถขโมย gift เขาได้อะไรเงี้ย ก็มันไม่จำเป็นต้อง search เพราะว่า cost มันก็ จ่ายค่อนข้างหนักนะ deck นี้ผมว่า พอมันจ่ายหนักปุ๊บมันก็จะแบบ ต้องไปพึ่งซิงเยอะแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาดูที่เกรดหนึ่งกัน อ่าเควินคอครับ อันนี้ boost hit เปิดห้าเอาสตาร์เวเดอร์ขึ้นมือหนึ่งใบ รู้กันอยู่แล้วเนาะ ต่อมาครับ ซิงครับ โอ้โหแบบ ตัวดีเลยตัวนี้ ก็ผมใส่ไว้สามใบ อ่าถ้าส่วนตัวผมอะผมรู้สึกว่า ใส่สักสองก็พอเนาะตามความคิดผมนะ เพราะว่า ยังไงอะ cost มันก็ถามว่าหนักไหม deck นี้ ผมว่ามันก็ อยู่ที่ว่าอะไรขึ้นมือนะตอนนั้นมากกว่าเนาะ ซึ่งเวลา stride เนี่ยผมว่าตัว stride มันจะส่วนใหญ่มันจะจ่าย cost ด้วยการแบบว่า หงายจีอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันจะแบบ soul blast อะไรประมาณนั้นอะมันไม่ค่อยได้ใช้ counter blast counter blast ที่มันจะไปหนักเลย มันก็จะไปหนักตัวของไอ ตัวนี้ สักครู่นะครับอ่ะตัวนี้อ่ะ ซิงโคเนียมหนักตัวนี้ที่ใช้เนาะ counter blast เกรดสอง แล้วก็จะเป็นตัวของ ครับโคโลนีเมเกอร์อ่ะนี่แล้วก็จะเป็นตัวของโกบิลลาเดียครับ ตัวนี้ก็ ยังไงมันแล้วแต่จังหวะเนาะคือถ้าขึ้นถ้าใช้ได้ก็ก็ใช้ฮะแต่ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่ก็ไม่เป็นไร ผมว่ามันมีก็ได้ไม่มีก็ได้ครับ เกรดหนึ่งใบถัดมาครับผมผมใส่นี้ไว้ โพรเมเทียม ก็คือที่ผมใส่ตัวนี้ไว้เพราะว่าผมไม่มีไอตัวโล่นะ ครับตามจริงเลยผมไปเอามาจาก deck เกนดิออนเนาะตัวนี้แบบไปขอแบ่งอะไรมา แต่ไม่ได้ดึงจาก deck มันมานะ ไปขออะไรมานี่ ก็ ที่ผมใส่ติดไว้อะ เพราะว่าผมเอาไว้กัน deck ที่แบบเผื่อมีลูกเล่นแบบว่าไงอะ ห้ามเกรดศูนย์การ์ดอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเอาเกรดหนึ่งมาการ์ด แต่ก็ใส่แค่ใบเดียวเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมเจออะจะเจอแบบว่า ห้ามเกรดหนึ่งขึ้นไปป้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ค่อนข้างป่วน เอาไว้ ผมว่ายังไงส่วนตัวผมจะพูดไงดีเอ่ยก็คือติดไว้กันดีกว่า ก็ไม่ได้เสียหายมาก เพราะว่า เล่นพรีเมียมอะเนาะ van มันตีสามได้อะไรอย่างงี้อยู่แล้ว เดี๋ยวก็ได้จั่วจาก skill ตัวนั้นตัวนี้อีก ติดไว้ครับ ต่อมาครับ อ่าเลดี้ตัวนี้ อ่าปลดล็อกชิวบวกห้าพันก็ผมใส่ไปสองใบเนาะ ตอนแรกผมใส่ใบเดียวแต่แบบมันไม่ขึ้นอะแต่ใส่สองใบมันก็เปอร์เซ็นต์ออกมันก็เยอะอยู่ มันก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้การ์ดออกมาครับให้ใช้ เพราะบางทีเนี่ยเราเจอ deck แห่อะไรขารับมันก็ค่อนข้างแบบ ยังไงอะบางทีมันก็แรงๆมันก็ไม่ไหวเนาะอย่างถ้าไปเจอแบบพวก Dimension Police อะไรเงี้ยแบบตีเป็นแสนอะไรงี้มาก็ จากตัว ห้าพัน ก็กลายเป็นตัวชิวหมื่น เอ่อต่อมาครับผมนี่ครับเอ่อชื่ออะไรนะ เพนโรสเกตอ่ะก็คือตัวทิ้ง stride ก็อยู่ในห้องกล่องหกสิบเก้าบาทแล้วเนาะก็ผมใส่ไปใบเดียวนะเพราะว่า stride ก็คือเกรดสามเราก็ค่อนข้างมีพอเนาะเดี๋ยวเราก็ใส่ trigger คีทิ้ง stride อีกก็ตัวนี้ก็ติดไว้เอาไว้ใช้ตอนเอา Chaos ขึ้นมือดีกว่าเนี่ย skill ล่างเห็นปะ soul blast ติดไว้หนึ่งใบครับก็ดีกว่าไม่แบบไม่มีอะไรไปให้เล่นเลยก็อย่างน้อยก็เอาไปหาของเนาะเอา Chaos ไว้ให้ soul ยังไงมันก็มีพออยู่แล้วครับเพราะว่าเรามีซิงค์ตัวดีอ่ะเกรดหนึ่งก็จะมีประมาณเท่านี้ครับก็คือส่วนตัวผมอะผมเพิ่งมาเล่น Chaos เนาะ list มันก็เลยแบบว่ายังไม่แบบไม่เรียกว่ายังไงดีไม่บิดเบี้ยวเท่าไหร่เพราะว่าก็ค่อนข้างตายตัวเห็นแบบคนอื่นเล่นกัน list มันก็ประมาณนี้แหละครับต่อมาตัวเริ่มครับนี่เลยไมโครฮอนดากูคิดตอนแรกผมใส่คาร์บอนนะแต่ผมรู้สึกว่าช่วงต้นเกมอะมันค่อนข้างต้องการหาทรัพยากรเนาะต้นการหามือแต่แบบคาร์บอนมันก็ช่วย search แหละแต่ตัวนี้มันก็จั่วอะไรขึ้นมาก็ใช้ได้ครับจริงๆจะยังไงอะถอดตัวนี้ออกก็ได้นะครับไปใส่เป็นตัวคาร์บอนแทนผมว่ามันก็ได้อยู่แต่ถ้าใส่คาร์บอนก็เอาเป็นตัวเริ่มไปเลยก็ได้จริงๆมาครับคีทิ้ง stride สี่ใบครับผมก็คียัด soul van บวกหมื่นจวนหนึ่งครับต่อมาครับพาราไดครับก็เอาไว้ล็อกแถวหลังแถมได้แบบได้บนกองด้วยเนาะคีกับกองแต่ว่ามันเสียอย่างหนึ่งก็คือแบบเหมือนแบบพลังผล trigger มาเนาะก็บวกแค่ห้าพันแล้วก็ shield มันก็ลบไปหมื่นหนึ่งนั่นแหละแต่ก็แถวหลังก็ไม่ต้องไปกลัวแล้วครับถ้าแถวหน้ามันล็อกอยู่แล้วแถวหลังก็ไม่ต้องไปล็อกก็ได้เนาะเพราะล็อกไปก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็ตีเราไม่ได้ครับเว้นแต่มันจะเป็น deck ตีจากแถวหลังเนาะ <laughs> ซึ่งกรณีนี้ก็ก็ไม่ค่อยเจอนะผมผมไม่เคยเจอนะพรีเมียม deck ตีแถวหลังต่อมาครับรอพีจีสองใบและที่ขาดไม่ได้นี่ครับ over trigger นี่เลยก็ over trigger สีเทาเนี่ยผมผมมีใบเดียวเนาะผมก็จะดึงมาจากเกนดิออสต่อมาครับนี่เลย heal heal คืน cost soul charge หงาย dam เลือกได้เนาะก็ใส่ไปสองใบต่อมาครับ heal ธรรมดาเกรดศูนย์สองใบก็ heal เกรดสามที่ผมไม่ได้ใส่มาเนี่ยเพราะว่าส่วนตัวผมผมอยากรับ damage ต้นเกมเนาะแบบว่ามันก็คงไม่แบบไม่เกินไปหรอกถ้ามันไม่ใช่ Dimension Police อะนะ <laughs> แบบถ้ามันไม่ใช่ Dyliner อะผมว่ามันก็พอไหวแหละอ่ะก็จะมีเท่านี้ครับผมเกรดศูนย์ trigger ขออนุญาตเก็บสักครู่ครับ อ่ะต่อมาเราก็จะมาที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ Stride นะ Stride deck อ่ะตัวแรกครับ เดลูด สองใบครับ อัลทานี่สองใบครับ กูบอนธรรมดาครับสองใบ ก็ วาริโอเอ็นครับสองใบ Chaos Universe ครับสองใบ ก็ โอริโกเลมครับหนึ่งใบ ตัวก็ นี่ก็ ตัว stride ไม่ต้องจ่ายค่า cost เนาะแต่ว่าเงื่อนไขก็คือตอนเราจะ stride มันอะ เราต้องทิ้งหน้าให้เหมือน van ก็คือ ครับ van เป็น Chaos แล้วก็ทิ้ง Chaos ไปให้หน้าเหมือน มันก็จะ stride เป็นตัวนี้ แล้วก็มันจะไม่สามารถหงายได้โดยการ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นการจ่ายค่า cost แล้วเนาะอย่างเช่นแบบว่า ลงมาอย่างเงี้ยแบบเอ้ยกล้องสั่น แบบ หงายจี้อะไรเงี้ยครับ ก็คือมันไม่สามารถถูกหงายได้ ต่อมาครับ Destiny Guardian ใส่ไปสองใบ ตัวปลดล็อก shield บวกหมื่นปลดล็อกสองใบนะ ต่อมาครับ Cosmo Lead ก็จะเป็นตัว เมื่อเข้าสู่ช่อง Guardian เนาะ Counter Blast คู่แข่งเลือก rear guard แถวหลังของตัวเองครับ เลือกล็อกเนาะ ถ้าทำการล็อก unit บวก shield ห้าพันจนจบการต่อสู้ก็จะเป็น shield สองหมื่นแต่ เงื่อนไขก็ค่อนข้าง ไม่ค่อยน่าใช้เนาะ Counter Blast หนึ่ง Counter Blast เลยนะ บวก shield แค่ห้าพัน ถ้าบวกสักหมื่นหนึ่งผมว่ายังโอเคนะ ต่อมาครับผมจะใส่เป็นเดสโทฮาเกนนะครับ เอาไว้ soul blast จั่ว เผื่อแบบว่า ตอนนั้นมือเราไม่ค่อยอยาก ไม่ค่อยอยากเอามือตอนนั้นอะมากันเนาะก็เลยแบบว่า จั่วแล้วกันเผื่อได้แบบอย่างอื่นมากันอะไรเงี้ยก็ยังดี ตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่ผมเห็นเขาใส่ใบเดียวเนาะไอ วาริโอเอ็นเนี่ยแต่ผมใส่สองใบเพราะว่า เวลาผมเล่นอะผมชอบเจอ deck Accel ซึ่ง อย่างว่าเนาะพรีเมียม Accel มันก็ค่อนข้างจะปั๊มกันเยอะ ผมก็ดึงทิ้งเลย ซึ่งรู้สึกว่า จะรอแต่ของ Chaos เนี่ยมัน มันก็ค่อนข้างแบบ ไม่ทันใจเนาะก็เลยแบบว่าแบบเข้า turn ผมผมดูดเลย อ่า G deck ก็จะมีประมาณนี้ครับ ขออนุญาตเก็บ ก็ตามตรง deck นี้ผมยังไม่ค่อยถนัดนะ จริงๆก็ จะเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ แต่ว่าอยากเล่นก็เลยหาซื้อมา ซึ่งกล่องส่วนใหญ่ใน deck ก็จะเป็น ของจากชุด หกสิบเก้า บาทเนาะกล่อง หกสิบเก้า บาท ซึ่งมันก็ ไม่ได้ หกสิบเก้า บาทจริงๆ อย่างที่ราคาหน้ากล่องมันเขียนไว้เนาะ <laughs> อันนี้เราก็รู้ๆกันอยู่อ่าไม่พูดลึกกว่านี้แล้วกัน โอเค ก็คือคลิปนี้ผมตั้งใจทำให้แบบว่ามันรวดเร็วเนาะเข้าใจง่ายๆ เพราะผมอะเชื่อว่าคนที่มาดูอะ รู้ skill อยู่แล้วเนาะแต่ว่าแบบอาจจะแบบมาหาแนวทางในการจัด list deck อะไรเงี้ยเผื่อว่ามีความแปลกใหม่อะไรเพิ่มขึ้นครับ แต่ส่วนใหญ่ก็นั่นแหละตามที่ผมบอกไปเมื่อต้นต้นคลิปแหละว่า deck มันเนี่ย list มันค่อนข้างแบบ ค่อนข้างจะตายตัวเลยครับ เพราะว่ามันมันไม่มีอะไรต้องดัดแปลงนะ เพราะว่ากล่อง หกสิบเก้า บาทอะผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างให้มาครบแล้ว ไม่ต้องไปเติมอะไรเพิ่ม อ่ะ อย่าง G Deck เนี่ยก็คือ ถ้าไม่มีตัวนี้สักใบหนึ่งอะถอดออกแล้วก็ใส่เป็นตัวสตาร์คของเซลอดดากอนเนาะก็แบบว่า มันก็ได้ครับ แต่ ผมเล่นอะส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยดึงฟอสเขาหรอกเพราะว่าผมเล่นไม่ค่อยยังเล่นไม่ค่อยเป็น ยังไม่รู้จังหวะการใช้ แต่ว่าเวลาเจอคนที่เล่นเป็นอะคือแบบ ผมนี่แบบนั่งแบบเม้มปากแบบกัดฟันแล้วกัดฟันอีกอะแบบว่าโอ้โหอะไรจะขนาดนี้วะแต่แบบพอตัวเองไปเล่นอย่างเงี้ยแบบพูดตรงๆเลยว่าแบบมันมันยังไม่เข้ามือเนาะ <laughs> ประมาณนั้น โอเค ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับ ก็คลิปหน้าก็จะยังอยู่กับพรีเมียมแหละ <laughs> ผมบอกเลยว่าช่วงนี้ผมติดพรีเมียมมาก ภาคดีก็ไว้ก่อนนะภาคดีผมบอกเลยว่าอีกนาน หรืออาจจะไม่ทำเลย ภาคดีเนาะ เพราะว่าส่วนตัวก็ เอ่อ ยังไงดีอะไม่ชอบเล่นแล้วกันภาคดี พูดงี้ พูดแบบเข้าใจง่ายๆนะ ก็คือไม่ชอบเล่น โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็นั่นแหละครับ อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะ กดติดตามให้ผมด้วย ยังไงวันนี้ก็ขอไปก่อนครับผม สวัสดีครับ